I think we all thought that we did the right thing, but it did.
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง FC ช่องบัวลักษณ์159 แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้เรามี เรื่องของดวงประจำเดือนมีนาคม 2568 ในเรื่องการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักนะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นลัคนาราศีตุล หรือคนที่ไม่ทราบถึงลัคนาราศีแต่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน ก็คือราศีตุลก็สามารถดูได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่ลัคนาราศีจะมีความแม่นยำมากกว่า เรามาเริ่มกันที่ตัวตนตนุลักษณ์ของชาวราศีตุลซึ่งเป็นดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์นั้นก็เป็นคนที่รักสวยรักงามนะคะ ชอบในความสวยงามชอบความรื่นเริงบันเทิง มีความที่สนใจในเรื่องของ ความสนุกสนาน ความบันเทิง ความสวยงาม อะไรที่แบบประมาณว่าเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลแต่เป็นคนที่มีความบึกบึน มีความทรหดหดทนอะไรแบบนี้นะคะ ชาวราศีตุลนั้นเป็นลัคนาราศีตุลนั้นก็เป็นดาวตัวตนตนุลักษ์แล้วก็อีกภพเรือนคือมรณะ ซึ่งในช่วงจังหวะของเดือนมีนาคมนี้ ดาวพระศุกร์นั้นยังคงสถิตอยู่ในราศีมีนตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม 2568 เลยนะคะ ซึ่งเดือน กุมภาก็ยังสถิตอยู่ในราศีมีน ส่วนเดือนมีนาคมทั้งเดือนก็ยังคงสถิตอยู่ในราศีมีน ดาวพระศุกร์ในช่วงจังหวะนี้เดินผิดปกตินะคะ แต่อยู่ในราศีมีนได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะ ได้ตำแหน่งอุด อยู่ในราศีมีนตั้งแต่วันที่ 28 มกราคม 2568 เลยนะคะ ซึ่งแต่ว่าในราศีมีนของชาวลัคนาราศีตุลนั้นเป็นภพอริปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สิน มันเป็นไปได้ทั้งสองด้านนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ อริการแก้ไขปัญหา หรือเกี่ยวกับหนี้สินสินเชื่อไฟแนนซ์อะไรพวกนี้นะคะ แบบการให้กู้ให้ยืม หรือเป็นการที่แก้ไขปัญหาช่วยเหลือ ในเรื่องราวความเดือดร้อนให้กับผู้คน ก็จะเป็นการที่จะได้มาซึ่งเรื่องของการทำงานที่มันก่อเกิดเรื่องของการเงินแบบมากมายมหาศาล มหาศาลในที่นี้ไม่ใช่ว่ามันมากมายแบบ มหาศาลทุกคนนะคะคือชาวลัคนาราศีตุลนั้นมีหลากหลายล้านคนทั้งนี้ทั้งนั้นมันที่ได้มากนั้นมากมายคำว่าอุดนั้นหมายถึงว่าสูงยิ่งยิ่งใหญ่ไร้ หมายถึงว่ามีชื่อเสียงเกียรติยศมีอำนาจมีอิทธิพลคือมีพลังมีบุญบารมีสูงแต่ว่ามันอยู่ที่ภพอริ อรินั้นถ้าเป็นการทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่ว่าการแก้ไขปัญหาการแก้ไขความเดือดร้อนการช่วยเหลือคนที่เขาเดือดร้อนก็มีปัญหาหรือการที่คุณมีหนี้มีสินอยู่เป็นการแก้เคล็ดในเรื่องของการที่จะเกิดเรื่องราวของการที่จะมีหนี้สินเพิ่มเติมหรือเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของการขัดแย้งหรือความเจ็บป่วยเพิ่มเติมนะคะ มันเป็นการแก้เคล็ดถ้าคุณไม่อยากให้ก่อเกิดเรื่องของปัญหาอุปสรรคเรื่องของหนี้สินหรือเรื่องของการเจ็บป่วยคุณต้องช่วยเหลือคนที่เขาเดือดร้อนคุณต้องหมั่นในช่วงจังหวะที่ดาวมันเป็นมหาอุดนะคะดาวตัวตนของคุณแล้วก็ภพเรือนมรณะมันเป็นมหาอุดนะคะคุณต้องพยายามทำบุญ เกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บป่วยคนยากไร้คนอนาถาคนที่เดือดร้อนคนที่เขามีปัญหา หรือไถ่ชีวิตโคกระบือหรือปล่อยปลาหน้าเขียงอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องราวของการที่ว่าคุณจะซื้อบ้านหรือทรัพย์สินสมบัติหรืออะไรก็ตามแต่นะคะซื้อรถยนต์ซื้อมอเตอร์ไซค์ซื้อบ้านจัดสรรที่ดินอะไรก็ตามแต่คุณต้องแบบซื้อแบบโดยการแบบกู้ยืมเงินเป็นหนี้เป็นสิน มันจะทำให้คุณได้แก้เคล็ดในเรื่องราวของการที่จะก่อเกิดเรื่องของ การเจ็บป่วยหรือการมีปัญหาหรือการทะเลาะเบาะแว้งหรือเรื่องของการที่ มีเรื่องราวก่อเกิดเรื่องที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะดาวพฤหัสบดีซึ่งอยู่เป็นเจ้าของเรือนราศีมีนนั้นนะคะ ก็ยังคงสถิตอยู่ในราศีพฤษภนะคะแล้วก็เดินปกติแล้วนะคะตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์เป็นต้น 14 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะ 14 กุมภาพันธ์ 2568 เดินปกติแล้วในภพเรือนมรณะด้วยนะคะแล้วก็เป็น ดาวพฤหัสบดีนั้นเป็น2ภพเรือนคืออริและก็สัชชะ สัชชะหมายถึงพี่น้องเพื่อนฝูงการเข้าสังคมการพบปะกับพี่น้องการเดินทางระยะใกล้การสื่อสารการติดต่อการพูดจาเจรจาการทำสัญญาการทำธุรกิจซื้อมาขายไปหรืออาจจะไลฟ์สดในโลกของโซเชียลมีเดีย ก็เป็นเรื่องราวที่อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของพี่น้องอาจจะมีการเจ็บป่วยหรืออาจจะมีการเดินทางไปหาพี่น้องเดินทางไกลไปหาพี่น้องนะคะหรืออาจจะมีการทำงานที่เป็นลักษณะเป็นเคส เกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บป่วยก็ได้นะคะหรือการที่เดินทางไปมาก็ได้หรืองานที่จบเป็นวันๆก็ได้นะครับจบเป็นโครงการก็ได้หรือเป็นการทำธุรกิจที่แบบประมาณว่าจบเป็นวันๆไลฟ์สดอะไรแบบนี้นะคะ ไลฟ์สดในวันนี้ก็จบวันนี้หมายถึงว่าก็เป็นการพูดจาเจรจาไลฟ์สดในโลกของโซเชียลมีเดียโลกของทางต่างๆในต่างประเทศอะไรแบบนี้นะคะนั่นก็เป็นเรื่องราวของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงจังหวะเดือนมีนาคม ส่วนเรื่องของการงานก็พูดไปแล้วนะคะว่าการงานของชาวราศีกรศีตุลในช่วงจังหวะนี้ก็ถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเราที่แม่หมอเล่าไปเมื่อกี้จะถูกโฉลกแต่ถ้าไปดูดวงดาวที่จะเดินนะคะมันเป็นดาวพระจันทร์ดาวการงานของคุณดาวการงานกรรมะการงานการกระทำแล้วก็กรรมเป็นดาวพระจันทร์2 วันครึ่งมาเดิน1ราศีเพราะฉะนั้น1เดือนมันก็เดินครบทุกราศีซึ่งดาวพระจันทร์เป็นดาวที่เดินปกติ ดาวที่เดินปกติก็คือดาวพระจันทร์ดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวราหูดาวพระเกต4ดาวด้วยกันที่เดินปกติไม่มีการเดินวิปริตนะคะไม่มีการเดินเสดเดินเร็วเดินสอยเดินถอยหลังเดินอะไรพักแบบนี้ไม่มีนะคะ ซึ่ง2 วันครึ่งเดินใน1ราศีเพราะฉะนั้นดาวพระจันทร์ก็เดินครบทุกราศีใน1เดือน คุณต้องไปดูดวงดาวพื้นดวงเดิมนะคะสำหรับคนที่มีลัคนาราศีจะมีปรากฏว่าคุณนั้นจะมีดวงดาวของดาวพระจันทร์นั้นไปสถิตอยู่ในภพเรือนไหนซึ่งดาวพระจันทร์เป็นกัมมะถ้าไปสถิตอยู่ในภพเรือนของ พันธุก็แสดงว่าคุณอาจจะมีการงานที่ทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะรถยนต์หรือทำร่วมกับคนภายในครอบครัวก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันหรืออาจจะทำงานภายในบริษัทภายในร้านค้าหรือภายในสำนักงานเป็นข้าราชการประจำเป็นพนักงานประจำเป็นอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ต้องไปดูที่ดวงดาวพื้นดวงเดิมนะคะแล้วก็ ส่วนถ้าไปอยู่ในภพเรือนวินาศนะก็อาจจะเป็นหมายถึงว่าคุณทำงานอยู่เบื้องหลังหรือลักษณะของการทำงานแบบปิดบังซ่อนเร้นหรือทำงานแบบต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลนะคะก็เป็นลักษณะแบบนั้นส่วนเรื่องของการเงินของคุณนั้นชาวลัคนาราศีตุลดาว กระดุมพักการเงินนั้นนะคะ ก็เป็นดาวอังคาร ดาวอังคารมี2ภพเรือนคือกระดุมพระการเงินรายได้แล้วก็ปัตตานีคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วน ในช่วงของเดือนมีนาคมนะคะ มีนาคมทั้งเดือน ดาวอังคารก็ยังคงสถิตอยู่ในราศีมิถุนนะคะแล้วก็เดินพักด้วยเดินพักจนถึง13มีนาคม 2568 ซึ่ง ดาวอังคารเป็นภพเรือนของการเงินและก็ปัตตนิคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วน เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงจังหวะนี้อาจจะมีเรื่องราวของการที่ว่า ราศีมิถุนก็คือราศีมิถุนก็คือภพเรือนสุภะ ซึ่งการเงินไปอยู่ในภพเรือนสุภะ ก็แสดงว่า ถ้าเป็นดาวเดินปกตินะคะก็จะหมายความว่าคุณนั้นจะมีการเงินที่แบบทำงานร่วมกับคู่ครองคนรักหรือคู่ครองคนรักอาจจะให้ support ในเรื่องของการเงินหรือผู้ใหญ่คอย support ในเรื่องของการเงินหรือคุณอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลแล้วได้มาซึ่งการเงินแบบโอเคมากมายเจริญรุ่งเรืองนะคะในภพสุภะสุภาพหมายถึงความสุขความเจริญรุ่งเรืองทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลหรือผู้ใหญ่หรือตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่ๆหรือบริษัทใหญ่ๆอะไรแบบนี้นะคะ แต่ดาวเดินถอยหลังจนถึงวันที่13มีนาคมนะคะเมื่อช่วงครึ่งเดือนแรกก็อาจจะมีเรื่องราวของการที่ว่างการเงินอาจจะมีการที่ไม่เป็นไปตามที่ต้องการมีเรื่องราวของการติดขัดบ้างหรือล่าช้าไปนะคะแต่ช่วงจังหวะหลังจาก วันที่14ไปแล้วนะคะของเดือนมีนาคมทั้งเดือนนะคะ ดาวอังคารจะเริ่มเดินปกติเพราะฉะนั้นคุณก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่คุณจะได้การเงินมา จากการที่ทำงานร่วมกับคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนหรือคู่ครองคนรักอาจจะ support คุณหรือผู้ใหญ่อาจจะ support คุณในเรื่องของการเงินหรือคุณอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลแล้วได้เงินมานะคะแบบ มากกว่าช่วงจังหวะที่มันเดินถอยหลังนะคะในช่วงจังหวะนี้นะคะ ส่วนเรื่องสำหรับ เมื่อกี้โชคลาภนะคะโชคลาภลาภผลดาวอาทิตย์นะคะในเดือนมีนาคมดาวอาทิตย์ในครึ่งเดือนแรกตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่13มีนาคมนั้นดาวอาทิตย์ยังคงสถิตอยู่ในราศีกุมซึ่งเป็นภพปุตตะ เหมาะกับการเสี่ยงโชคนะคะในช่วงจังหวะนี้นะคะวันที่1มีนาคมนี้คุณสามารถเสี่ยงโชคได้เลยนะคะ คุณจะได้มาซึ่ง ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นพันธุครอบครัวทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะหรือรถยนต์ไปสถิตอยู่ในภพเรือนปุตตะนะคะ แล้วทีนี้คุณก็เอาหมายเลขของบ้านเรือนของคุณหรือหมายเลขของรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ ที่เป็นเกี่ยวกับพันธุครอบครัวทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะของคุณเสี่ยงโชคดูนะคะในช่วงของวันที่1มีนาคมในช่วงจังหวะนั้นนะคะ คุณอาจจะได้ถูก ได้รับผลมาจากการเสี่ยงโชคหรือคุณจะให้บุตรหลานบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่าเป็นคนที่หยิบให้ก็ได้นะคะถ้าคุณจะซื้อลอตเตอรี่อะไรแบบนี้หรือคุณจะได้มาจากการริเริ่มอะไรใหม่ๆในเรื่องของการงานก็เป็นไปได้นะคะ สำหรับเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนั้นนะคะดาวปัตตานีคู่ครองคนรักเป็นดาวอังคาร ส่วนดาวพระศุกร์เป็นมรณะและก็ตัวตนตนุลักษ์ ซึ่งในช่วงของเดือนมีนาคมนั้นดาวปัตตานีคู่ครองคนรักก็สถิตอยู่ในภพเรือนราศีมิถุนในภพสุภะนะคะแล้วก็เดินถอยหลังจนถึงประมาณวันที่13มีนาคม ก็ ดาวพระศุกร์นั้นก็คงอยู่ในภพอรินะคะซึ่งเป็นตำแหน่งมหาอุดด้วย ก็เป็นไปได้ในช่วงจังหวะครึ่งเดือนแรกตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่13มีนาคมนั้นชาวราศีตุลคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนั้นอาจจะมีปัญหากับคู่ครองคนรักหรือว่าอาจจะมีเรื่องราวของการที่ว่ามีเรื่องของการที่ ห่างเหินกับ คู่ครองคนรักเนื่องจากว่าดาวมันเดิน ช้านะคะดาวปัตตานีคู่ครองคนรักเดินช้าแล้วทีนี้ก็อาจจะมีเรื่องความอาจจะเป็นคู่ครองคนรักเจ็บป่วยก็ได้หรือชาวราศีตุลเองนะคะก็เจ็บป่วยเองก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนหลังจากวันที่13มีนาคมไปแล้วดาวเริ่มเดินปกติแล้วก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นก็จะมีเรื่องราวที่ มีความสุขมากกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะจะมีความที่อยู่ในภพสุภะสุภะคือความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ แต่ว่าดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นตัวตนของชาวราศีตุลก็อยู่ในราศีมีนในภพอริ ซึ่งได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีเรื่องราวของมีความสุขบ้างหรือมีหนี้สินอะไรแบบนี้ช่วยกันมาหากินใช้หนี้ใช้อะไรหรือช่วยกันแบบประมาณว่าซื้อบ้านแล้วก็ก่อหนี้ก่อสินอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนสำหรับเรื่องของคนโสดนั้นดาวปุตตะซึ่งเป็นดาวราหูตอนนี้ก็สถิตอยู่ในราศีมีนนะคะเป็นเวลา1 ปีครึ่ง นี่ก็จะครบ1 ปีครึ่งแล้วในวันที่5พฤษภาคมนะคะแต่เดือน มีนาคมทั้งเดือนยังคงสถิตอยู่ในภพเรือนอริปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินหรือการทะเลาะเบาะแว้งหรือเรื่องของการขัดแย้งขัดใจกันเพราะฉะนั้นชาวที่คนโสดนะคะคนที่ยังไม่มีแฟนคนที่ยังไม่พบรักอาจจะพบรักในช่วงจังหวะนี้แต่ว่าเมื่อพบกันแล้วอาจจะรู้สึกว่า มีการที่ต้องกัดกันบ่อยๆหมายถึงว่าแบบ ประมาณว่าเหม็นขี้หน้ารู้สึกไม่ค่อย มันเป็นยังไงไม่ค่อย คือเจอกันแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยชอบหน้ากันมันรู้สึกว่า ทะเลาะกันพูดกันทีไรรู้สึกขัดกันทุกทีอะไรแบบนี้เป็นอยู่แบบนี้จนกระทั่งว่าบางครั้งบางคราวจนวันไหนที่ไม่ได้พูดจาขัดแย้งหรือทะเลาะวิวาทอาจจะรู้สึกว่าขาดอะไรไปบางอย่างอาจจะเป็นคู่บุพเพอาละวาดหรือเป็นคู่เวรคู่กรรมอะไรก็แล้วแต่นะคะก็เป็นเรื่องราวแบบนี้สำหรับคนที่มีเรื่องของคู่เวรคู่กรรมนะคะคู่บุพเพอาละวาดสันนิวาสอ๋อไม่ใช่นะคะไม่ใช่สันนิวาสถ้าแบบอาริปัญหาเนี่ยค่ะต้องบุพเพอาละวาดละค่ะ ก็มันเป็นเรื่องราวของแต่ละคนนะคะขึ้นอยู่กับบุญวาสนาแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะบุญของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
I think we all thought that we did the right thing, but it did.